เงยหน้าดูท้องฟ้าในกรุงเทพมหานครและก็หลายภูมิภาคเนี่ย วันนี้พื้นที่ประเทศไทยถูกระบายสีเป็นสีแดงสีเหลืองนะครับหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับเอาภาพตรงนี้มาดูก่อนเลยก็ได้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้ออกประกาศแจ้งเตือนก็คืออากาศแปรปรวนค่ะบริเวณประเทศไทยตอนบนก็คือเป็นฉบับที่5แล้วนะคะที่ได้ประกาศออกมาก็มีผลกระทบเริ่มวันนี้แหละค่ะ
ครับ ครับ
12-13 กุมภาพันธ์พรุ่งนี้ด้วยก็ทำให้แผนที่เป็นอย่างที่พี่หนอมบอกมีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีแดงค่ะ
มีดูซิสีแดงมีพื้นที่ไหนบ้างสีเหลืองตรงไหนบ้างครับ
สีแดงนะคะจังหวัดเลยค่ะพิษณุโลกเพชรบูรณ์หนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นลพบุรีสระบุรีนครราชสีมาบุรีรัมย์นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ ส่วนสีเหลืองนะคะจะมีกระจายทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะคะแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นมาทางกาญจนบุรีด้วยสีเหลืองจะมีจังหวัดน่านนะคะอุตรดิตถ์ค่ะพิจิตรและทางภาคอีสานก็จะเป็นหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสุรินทร์สระแก้ว แล้วฝั่งทางด้านนี้นะคะที่เป็นสีเหลืองมีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีค่ะอันนี้ในแผนที่ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะส่วนเรื่องของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะอย่างที่บอกนะคะช่วง 12-13 กุมภาพันธ์ค่ะก็คือเกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ล่ะค่ะทำให้ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งด้วยนะคะรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเฝ้าระวังด้วยรวมถึงพืชผลทางการเกษตรด้วยค่ะ
ครับ ทีมงานเอาคลิปขึ้นมาดูหน่อยได้ไหมเมื่อเช้านี้ถ่ายคลิปบนท้องถนนในกรุงเทพมหานครมานะครับ
ค่ะ
ก็ให้เห็นบรรยากาศถนนนี่จะ8 โมงแล้วนะยังครึ้มๆแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ครับซึ่งเข้าใจว่าจะมีฝนตกในหลายพื้นที่ในกทมนะครับและจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงที่ น้องจิมมี่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
เอาเทปเอาภาพที่อะไรนะแถบรายการออกสักนิดหนึ่งก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะเนี่ย
พี่ถนอมถ่ายเองเลย
ออกมาแต่เช้านะครับประมาณนี้จะ8 โมงแล้วนะเนี่ยนะครับยังครึ้มๆอย่างนี้เลย
ค่ะ
นะครับนี่ออกมาจากในซอยแล้วก็ไปดูคลิปที่ออกมาสู่ท้องถนนก็จะเห็นว่า
ค่ะ
นะฮะเช้าๆรถก็ยังไม่เยอะนะในกรุงเทพนะ
ค่ะ
แต่ว่าดูท้องฟ้านะครับตอนแรกว่ามัน PM 2.5 หรือเปล่านะครับมาดูแล้วก็ไม่มี PM นะเป็นเรื่องของ สภาพฝนฟ้าอากาศที่จะทำให้ฝนตกลงมาในช่วงนี้ในพื้นที่กทม
ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่างที่พี่หนอมบอกเลยคุณผู้ชมวันนี้กรุงเทพปริมณฑลนะคะฝนฟ้าคะนองประมาณ
ครับ
30% ของพื้นที่เลยค่ะ
ก็ตกลงมาเถอะครับจะได้ล้างท้องฟ้าให้สะอาดหน่อยล้างท้องฟ้าล้างถนนหนทางนะครับพวกฝุ่นละอองอะไรพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ใช่ฝนอย่างเดียวสิเพราะว่าตั้งแต่เช้านี้เนี่ยฟ้าร้องเลย
ค่ะ
ฟ้าร้องนะครับเพราะฉะนั้นการที่ฟ้าร้องเนี่ยนะครับมันจะมีฟ้าผ่าตามมานะครับเพราะฉะนั้นสายล่อฟ้าที่ดีที่สุดในตัวเราก็คือโทรศัพท์มือถือครับ
ค่ะ
สัญญาณโทรศัพท์มือถือที่เราเปิดไว้นี่แหละแม้เราจะไม่รับสายนะครับแต่ถ้ามีคนโทรมาและคนฝนตกฟ้าร้อง นะครับก็เป็นความเสี่ยงนะครับคุณผู้ชมครับหลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะทำนองนี้ขึ้นมา
ค่ะ
และถ้าหากว่าใครที่อยู่ในสถานที่โล่งแจ้งเวลาเขาบอกว่าจะหลบฟ้าผ่าเนี่ยจะทำอย่างไรเขาก็มีแนะนำนะ
ใช่ค่ะ
นั่งยองๆลงกับพื้น อย่าไปหลบใต้ต้นไม้ใหญ่อย่าไปหลบใต้ต้นตาลต้นไม้ใหญ่นะครับอยู่ในที่โล่งๆก็นั่งยองๆอยู่กับพื้นนะครับเพื่อให้เวลาฟ้าผ่าลงมาปั๊บเนี่ยมันจะได้ลงดินไป
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับดีที่สุดพอฝนตั้งค้าวมีฟ้าร้องฝนตก ดีที่สุดก็คือปิดโทรศัพท์มือถือเสีย นะฮะไว้
ค่ะ
ฝนหยุดแล้วฟ้าไม่ร้องแล้วไม่ผ่าแล้วก็มาเล่นมือถือต่อไป
ค่ะรวมถึงเตือนเรื่องของป้ายโฆษณาต่างๆคุณผู้ชมบางท่านอาจจะมีบ้านเรือนเนาะพี่ถนอมที่อยู่ใต้ป้ายโฆษณาต่างๆก็เฝ้าระวังด้วยนะคะ
ครับ ครับ
รวมถึงภาคใต้บอกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมภาคใต้ฝั่งอันดามันนี่ 30% นะคะส่วนฝั่งอ่าวไทย 40 ส่วนวันนี้ภาคตะวันออกนะคะจะมีฝนเยอะสุดค่ะฝนฟ้าคะนอง 60% เลยนะคะก็มีนครนายกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอย่างที่บอกไปพื้นที่สีแดงค่ะ
ครับ